เป็นนางสาวไทยพังงาค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ มิสพังงา น้องลิลลี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
เข้าสู่ร้าน three o'clock เป็น Gallery Restaurant นะคะ ที่แรกในจังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เราจัดเป็น
เทศกาลแวนโก๊ะ Exhibition ค่ะ เป็นที่แรกที่เดียวในจังหวัดภูเก็ตเหมือนกันค่ะ แล้วในความพิเศษในครั้งนี้เนี่ยเรา
นำเข้า Immersive Technology จากประเทศจีนและก็เกาหลีค่ะ
โอเค
ซึ่ง Immersive Technology คืออะไร เดี๋ยวรบกวนพาพี่ไปลองเล่นดูนะคะ เราสามารถเล่นกับรูปได้ ก็คืออยากให้เออคนนะคะ กับรูปภาพอะค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็แบบสนุกสนานค่ะ ป้าก็เล่นใหญ่เลย Are you Sebastian?
Yes, nice to meet you.
Where are you from?
From Costa Rica, very nice to meet you.
Ooh, Costa Rica. Please explain.
We have many different pictures on the board. You can choose any of them and then make your beautiful design. You can see how people right now are very creative with design. After that, we are going to this A I camera. The A I camera will be putting the picture on the screen.
Ah, so all that new creation will mix up with the original. That's so good.
Can you show some?
So we can be the Van Gogh Junior.
Sure.
Let's see one.
อ่ะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษเนาะ ป้าก็จะบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูสักอันสิคะ เอาละค่ะ ตัวอย่างยานอวกาศสีเขียว สวยสดใส เอ ไอ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ มานับ countdown กันค่ะ สาม สอง หนึ่ง นั่นไง ไปขึ้นโชว์บนผนังกับแวนโก๊ะแล้ว
ฝีมือใคร สวยดีจังเลย
เยอะไปหมดแล้ว อ๋อ นู่นอันนู้นด้วยค่ะ
ยังไงก็ฝากมาเที่ยว Exhibition Van Gogh Restaurant three o'clock ที่ภูเก็ต เจอกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งปิด จะถามว่าที่นี่มี Exhibition ถึงเมื่อไหร่คะ อ๋อค่ะ Exhibition นี้นะคะ มีถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยค่ะ อยู่กัน สี่ เดือนเลยค่ะ แล้วซึ่งใน Exhibition หน้า เราก็จะเปลี่ยนเป็น Exhibition อื่นอีก ก็คือชาวภูเก็ตเราหรือว่าต่างชาติก็สามารถมาเยี่ยมชมสถานที่ของเราได้อีก น้องลิลลี่ขา ถามนิดนึงนอกจากว่าพูดเก่งแล้วเนี่ย น้องลิลลี่มีตำแหน่งอะไรอีกคะอ๋อ
อ๋อ
ปีนี้ก็คือไปประกวดนางสาวไทยค่ะ เป็นนางสาวไทยพังงาค่ะ
เนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ มิสพังงา
เอาละค่ะ ดูมิสพังงาพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ มาดูมิสแกรนด์มอมต่อนะคะ นี่คือบริเวณด้านหน้าร้าน three o'clock ซึ่งมีงานโฆษณาศิลปิน Van Gogh ให้เราได้ไปยืนถ่ายภาพกันด้วยค่ะ ให้ดูบางตัวอย่างนะคะ ยังมีป้ายโฆษณาสวยๆ อีกหลายป้ายค่ะ เมื่อเข้าไปด้านในบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรเข้าชม ก็มีเข็มกลัดแจกด้วยนะคะ แต่ถ้าต้องการจำนวนมากๆ เขาก็มีขายด้านในค่ะ ถัดมาก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกเก๋ๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟ ร่ม โดยใช้ภาพวาดของศิลปินแวนโก๊ะซึ่งดูดีดูหรูมากมายค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อไปเรียนรู้โลกกว้างด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ